สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ได้มาร่วมแสดงความยินดีกับงานเปิดสำนักงานแห่งใหม่ของสถาบันประกันภัยไทยนะคะ สถาบันประกันภัยไทยเป็นหน่วยงานหลักในการพัฒนาบุคลากรของอุตสาหกรรมประกันภัยมาอย่างยาวนาน 30 กว่าปีแล้วนะคะ ในส่วนตัวของตัวเองเนี่ยก็ได้เคยอบรมในหลักสูตรของสถาบันประกันภัยไทยมาตั้งแต่เมื่อ 30 ปีก่อนเช่นกัน แล้วก็ในสัปดาห์หน้าทางสำนักงานคปภ.เองก็ได้มีการให้สถาบันประกันภัยไทยเข้าไปอบรมความรู้พื้นฐานด้านการประกันภัยให้กับบุคลากรของสำนักงานคปภ.ในส่วนภูมิภาคด้วย เราเลือกสถาบันประกันภัยไทย เพราะว่าเราเชื่อมั่นในเรื่องของมาตรฐานองค์ความรู้ที่สถาบันประกันภัยไทยมี แล้วก็จะส่งมอบสิ่งเหล่านี้ให้กับอุตสาหกรรมประกันภัยไทยของเราได้อย่างยั่งยืนแน่นอนค่ะ
ในนามของคณะกรรมการ TII นะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะที่เข้ามาร่วมพิธีเปิดออฟฟิศใหม่ของ TII นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็มีท่านเลขาธิการคปภ.นะครับ แล้วก็ท่านรองเลขาธิการคปภ.ให้เกียรติมาร่วมเปิดงานด้วยนะครับ TII นั้นก็เป็นสถาบันที่ทางภาคธุรกิจทั้งประกันชีวิตและประกันวินาศภัยเนี่ยร่วมกันจัดตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะสร้างบุคลากรนะสร้างความแกร่งในการที่จะให้การศึกษาทางด้านการประกันชีวิตประกันวินาศภัยให้กับธุรกิจแล้วก็ให้กับประชาชนนะครับ ซึ่งได้ประกอบการมาแล้ว ถึง 36 ปีนะครับ ตอนนี้ก็มีความก้าวหน้าที่ทำให้เราสามารถที่จะเป็นผู้ที่ให้บริการและตอบสนองต่อความต้องการของธุรกิจประกันชีวิตประกันวินาศภัยตลอดจนประชาชน หวังว่าคงจะยังสามารถที่จะเอื้ออำนวยของการศึกษาต่างๆเนี่ยให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะในโอกาสต่อไป
วันนี้นะคะเป็นวันเปิดสำนักงานใหม่ของ TII อย่างเป็นทางการนะคะ ซึ่งเราได้รับเกียรติจากท่านเลขาธิการคปภ.นะคะ คุณชูฉัตรประมูลผลนะคะ แล้วก็ท่านปุ้มนะคะวสุมดีวศรีนนท์แล้วก็ท่านมยุรินทร์นะคะ แล้วก็คณะกรรมการบริหารทุกท่านนะคะ มาร่วมเป็นเกียรติในการเปิดสำนักงานใหม่ในวันนี้ ซึ่งสำนักงานใหม่แห่งนี้นะคะ สามารถรองรับผู้สอบได้นะคะ วันละไม่ต่ำกว่า 120 คนค่ะ เป็นโอกาสที่ดีในการที่จะขยาย แล้วให้ความรู้ให้กับตัวคนกลางประกันภัยนะคะ ทั้งตัวแทนและนายหน้าประกันภัย ให้มีความรู้ได้ตามมาตรฐานตามที่สำนักงานคปภ.ได้รับอนุมัติให้เรานะคะ ได้อนุมัติเรามานะคะ นอกจากนี้นะคะ เราเชื่อมั่นว่าด้วยศักยภาพของทีมงานของเรา พร้อมกับการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดอบรม เราสามารถที่จะส่งมอบองค์ความรู้นะคะ ที่เป็นประโยชน์ต่อคนในภาคธุรกิจประกันภัยได้เป็นอย่างดีครอบคลุมทั่วประเทศค่ะ